สวัสดีครับ วันนี้มาดูออเดอร์ตามแรงกันนะครับ คู่ EU เขาหลุดแนวรับมาแล้วนะครับ เก็บแนวรับข้างล่างก่อนนะครับ แนวนี้เขาหลุดมาแล้วนะครับก็มีแท่งยืนยัน ขึ้นไปมี reject นะครับ ก็กดลงนะครับ เอาอยู่ไหม น่าจะไม่อยู่แรงซื้อเยอะ ไม่ยอมลง โอเค เรียบร้อย แนวนี้นะครับ อันนี้ EU เขานำร่องไปไกลนะครับรอดูว่าเขาจะลงมารับแรงข้างล่างนะครับ แรงซื้อเยอะนะครับบริเวณนี้ เป็นกรอบไซด์เวย์นะครับ ลงมาไหม รอดูอีกแท่ง ก็ต้องเข้ามาในแนวนะครับถึงจะกดได้ ถ้าเป็นนอกแนวก็จะเสี่ยง เกินไปนะครับ ถ้าปิดบนแนวแล้วก็แท่งต่อไปวิ่งลงมาก็ สวยเลยนะครับ รอดูซิ โอเคมี reject ครับกดละ ได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดันขึ้นไป แรงซื้อว่ายังไง ดันขึ้นไปนู่นเลย ไส้นำร่องไปแล้วนะครับหวังว่าแรงซื้อ น่าจะมาไหว ไปเลย อ๋อโดนตบลงมา ไหวไหมแรงซื้อ ยังไง โอเค เรียบร้อยนะครับโอ้โห แรงขายเยอะนะครับ อีกนิดเดียว ช้ากว่านี้โดนแน่ๆ AU เขากำลังมาชนแนวรับเก่า กลายเป็นต้านใหม่นะ GU มาถึงแนวต้านแล้วนะครับ มีโดจินำทางลง ต้องลองดูว่าแท่งต่อไปจะได้ไหม EU J ได้ไหม EU ปิดบนแนวไหม ปิดในแนวนะครับไม่เล่น GU JU ขึ้นไปไหมเนี่ย ขึ้นไปไกลๆเลย reject เลยนะครับขึ้นกริดเลย reject แล้ว กดเลยนะครับ ได้ราคาไม่ดีอีกแล้ว ลงมาได้ไหมเนี่ย ความเสี่ยงก็คือเขามาสร้างแนวซ้อนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ แล้วค่อย พุ่งขึ้นไป ดังนั้นต้อง รอดูว่าแรงขายเขาจะมีมากพอ จะดันกราฟลงมา กดได้ราคาไม่ดี ได้ปลายไส้เลยนะได้ราคาปลายไส้เลยนะ ก็ reject ที่ปลายไส้เลยนะครับ โอเค เกือบไม่รอดนะครับ มี price action นะครับแล้วก็มีโดจินำทางลง ขึ้นมายืนยันแล้วก็แท่งออเดอร์เข้าไปในแนวนะครับแล้วก็กด EG EU EU ลงมาแล้วนะครับลงมาหาแนวรับแล้ว Price action ก่อนหน้านี้แข็งแรงนะครับ ขึ้นไปทีนี้ลงมาดูซิว่าเขาจะทิ้ง เขาจะสามารถปิดบนแนวได้ไหม แนวกว้างไปหน่อยนะครับ ต้องลงมาลึกๆหน่อย รอดูซิจะได้ราคาดีๆหน่อยไหม เกือบไม่รอดเลย อย่างน้อยๆปลายไส้เลยนะ ลงมาแล้ว มี reject นิดนึงนะครับ รอจังหวะก่อน หรือว่าจะมาเส้น grid เลย ถ้าได้ราคาเส้น grid นี่ดีเลยนะครับ ได้ไหมโอเค ได้ปลายไส้นะครับ จะรอดไหม คิดว่าเขามีแรงซื้ออยู่นะครับ ตรงบริเวณปลายไส้ ไหวไหมเนี่ย เขาลงมา reject ที่ตำแหน่งเส้น grid เลยนะครับ แล้วก็ reject ขึ้นไป ได้ราคาต่ำได้ราคาไม่ค่อยดี โอเค เกือบไม่รอดนะครับ นิดเดียว Price action ยืนยันนะครับ แล้วก็ลงมายืนยันอีกแท่งหนึ่งแล้วก็ แท่งออเดอร์มา reject นะครับ ปลายไส้